สวัสดีค่ะ รายการ Innolife สัปดาห์นี้นะคะ ขอพาคุณผู้ชมร่วมทริปเดินทางไปกับกระทรวงพาณิชย์ และคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ไปกันที่จังหวัดน่านค่ะ เพื่อลงพื้นที่ติดตามเร่งรัดการจัดสรรที่ดินทำกิน ให้กับเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนหลายแห่ง มีความต้องการขยายพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ นั่นก็คือกาแฟน่าน เชื่อว่านักชิมกาแฟตัวจริงคงไม่พลาดที่จะสรรหากาแฟน่านมาทดสอบรสชาติอย่างแน่นอนค่ะ ปัจจุบันผลผลิตกาแฟน่านสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่น ยกระดับเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รัฐบาลจะสร้างโอกาสให้กับคนตัวเล็กๆ เป็นใจความท่อนหนึ่งของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้กล่าวไว้ระหว่างการมอบนโยบายการทำงาน เพื่อติดตามเร่งรัดการดำเนินงานตามภารกิจของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ณ ที่ว่าการอำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน รัฐบาลพร้อมเดินหน้าบูรณาการการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างครอบคลุมครบวงจร หน่วยงานราชการต้องช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมลดปัญหาอุปสรรคในด้านต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจต้องการเห็นทุกภาคส่วน ช่วยกันทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แม่จริมจังหวัดน่านเป็นตัวอย่างการจัดการที่ดินของโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลที่ประสบความสำเร็จ สามารถดูแลที่ดินให้เกษตรกร สร้างรายได้ ยกระดับความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ผมเป็นประธานคตช.ซึ่งทำหน้าที่ดูแลนะครับพื้นที่ต่างๆ ซึ่ง อาจจะเป็นพื้นที่ต้องห้ามหรือเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลต้องดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นสำคัญของรัฐบาลคราวนี้ที่มาคือเราอยากเห็นการราษฎรสามารถมีที่ทำกินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็สามารถรักษากฎระเบียบที่ทำให้การทำหากินของชาวบ้านกับการรักษาป่า รักษาต้นน้ำต่างๆเนี่ยให้ไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นจังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราได้เคยเข้ามาดูแล้วก็ได้พิจารณาหลายอย่าง เพราะฉะนั้นมาครั้งนี้ท่านผู้อำนวยการท่านก็เรียนเชิญผมมาดูในพื้นที่นี้ว่าหลังจากคตช.เข้าทำให้เป็นพื้นที่ตอนทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราก็ได้ไม่ได้จบแค่นั้น เราก็ยังจะ หาทางที่จะให้เขาได้ดำเนินการสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ ส่งเสริมการทำมาหาเลี้ยงชีพของเขาได้ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ความร่วมมือที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ถือเป็นผลงานของทุกฝ่าย นโยบายหลักของรัฐบาลให้ความสำคัญกับการมุ่งแก้ไขปัญหาความยากจน และความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชน ให้ความสำคัญกับคนตัวเล็ก ไม่ทอดทิ้งคนตัวใหญ่ ร่วมมือกันและให้ความสำคัญกับการจัดสมดุล การแก้ปัญหาเกษตรกรไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ 1 ล้านไร่ ซึ่งจะต้องทำต่อเมื่อประชาชนมีที่ดินเป็นของตัวเองอย่างถูกต้องจะสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคง ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นรัฐบาลจะเดินหน้าเปลี่ยนการเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติ เป็นการเกษตรที่สามารถคาดการณ์ได้ เป็นการเกษตรยุคใหม่ อย่างเช่นการลดพื้นที่ปลูกข้าวโพดมาเป็นการทำกาแฟ และปรับให้เข้ากับระเบียบการค้าโลก ระเบียบการค้าใหม่ของสหภาพยุโรป มีเรื่องระเบียบว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่า กระทรวงพาณิชย์นะคะยังพร้อมขับเคลื่อนการตลาดแบบใหม่ รองรับระเบียบโลกที่ไม่สร้างมลภาวะ เน้นเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด รัฐบาลพยายามเปลี่ยน แต่การออกระเบียบก็ต้องไม่เป็นปัญหา ต้องดำเนินการอย่างรอบคอบค่ะ กาแฟจังหวัดน่านนะคะเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากขึ้นจากบรรดาคอกาแฟ ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ผลผลิตคุณภาพมีความเข้มข้นและมีกลิ่นหอมโดดเด่น ผ่านกระบวนการผลิตแบบพิถีพิถัน มีการคัดเมล็ดที่มีคุณภาพก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิตทุกครั้ง ในโอกาสนี้นะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะ พร้อมด้วยนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา ลงพื้นที่ปลูกกาแฟจังหวัดน่าน เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจแนวทางการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่า GI และขับเคลื่อนการขึ้นทะเบียน GI เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แม่จริมจังหวัดน่านนะคะ ให้การต้อนรับคณะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยการดริปกาแฟบนยอดดอย จุดชมวิวพื้นที่ปลูกกาแฟป่าแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออกตอนใต้อำเภอแม่จริม ซึ่งเป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าที่ปลูกอยู่บนพื้นที่ต้นน้ำในสภาพป่าธรรมชาติทำให้เมล็ดกาแฟมีคุณภาพดี รสชาติดีและมีรสชาติหวาน ถือเป็นประสบการณ์และสร้างความประทับใจจากการชิมกาแฟแม่จริมผ่านกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนกินกาแฟทั่วๆไปไม่ใช่คอกาแฟ นะแต่ว่าเขาให้ผมได้เริ่มลิ้มชีวิตกาแฟผมเกิดที่ตรงนี้ คือ กาแฟที่เขาเอามาให้เรากินเนี่ยมันเป็นคุณภาพกาแฟที่ มันแตกต่างจริงๆมันสามารถรู้ได้ถึงรสชาติที่มันหอมหวานสามารถได้กลิ่นผลไม้สามารถได้ความละมุนละม่อมเขาเรียกอะไรกระพริบ กระพริบริบริ้วระยิบยาระยับเนี่ยที่พุ้งแก้มที่อะไรแล้วก็ มันแตกต่างได้จริงๆถ้าเราพิถีพิถันที่มันว่ากาแฟวันนี้เท่าที่ผมมารับทราบเนี่ยผมว่ากาแฟเป็นศิลปะต่างประเทศก็มีว่า body มันบางมันเบามันหอมมันอะไรเนี่ยผมได้ความรู้สึกอย่างนั้นกับการกินกาแฟเหมือนกันนะครับ
สภาพภูมิศาสตร์ของจังหวัดน่านโดยทั่วไป ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนกัน ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล 800 ถึง 1,600 เมตร ทำให้มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ประกอบกับมีพื้นที่ป่าต้นน้ำขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และสภาพดินที่มีแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับต้นกาแฟ ส่งผลทำให้ได้เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ความหอมเฉพาะตัว รสชาติเข้มข้นแตกต่างจากกาแฟแหล่งอื่นสำหรับจังหวัดน่านมีพื้นที่ปลูกกาแฟที่สำคัญได้แก่อำเภอแม่จริม อำเภอท่าวังผา อำเภอทุ่งช้าง อำเภอสองแคว อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอบ่อเกลือ จำนวนพื้นที่รวมกว่า 11,448 ไร่
ขณะนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาของกระทรวงพาณิชย์เข้ามาแล้ว เข้ามาช่วยกันเขียนคำร้องช่วยกันแนะนำให้สามารถทำอะไรได้ก็คาดว่าสัก เดือนหน้า หรืออย่างช้าก็ล่าไปอีกนิดหน่อยเนี่ยเราจะสามารถ ลงให้สินค้ากาแฟที่เนี่ยเป็นสินค้า GI ได้ ที่เป็นเขตบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพราะนั้นเขาก็จะยิ่งสามารถเพิ่ม value added เขาเข้าไปได้มากขึ้น เพิ่มมูลค่าต่างๆได้มากขึ้น สามารถขายสินค้าต่างๆได้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบที่สะท้อนให้เห็นว่าทุกหน่วยราชการสำคัญแล้วก็ทำงานได้ด้วยกัน
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังได้หารือกับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมน่าน คณะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผู้แทนหอการค้าน่าน ผู้ประกอบการคณะภาคเอกชนในจังหวัดน่าน โดยได้สะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันทางด้านการจับจ่ายใช้สอยและการท่องเที่ยวที่มีผู้เข้าพักลดลงถึง 30% โดยรัฐบาลเชื่อมั่นว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยจะต้องเพิ่มกำลังซื้อ ถ้าหากกำลังซื้อเกิดขึ้นจะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนการผลิตเกิดขึ้นการจ้างงานก็เกิดขึ้นด้วย และสุดท้ายปลายทางทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็ผมอยากเชิญชวนพี่น้องครับ ถ้าจะทานกาแฟเนี่ยกาแฟบ้านเราเป็นกาแฟมีคุณภาพ แล้วยังได้ไปเรียนรู้วิธีศิลปะในการคั่วกาแฟที่สามารถทำมาตรฐานในแต่ละส่วนได้อีก ไม่ใช่เรื่องยากเลย ผมว่าชาวบ้านทำได้ วันนี้สิ่งที่ได้เห็นที่บอกว่าเห็นคนหนุ่มคนสาวของเขาเนี่ยเขาโตขึ้นมาตะกี้เขาพูดคำหนึ่งที่น่าชื่นใจเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าอยู่ในหมู่บ้านมันสบาย มันไม่ต้องไปดิ้นรนแล้วคนที่นี่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกไปที่ไหน แล้วเขาบอกว่ามันยังมีน้องๆเขาอีก ซึ่งเขาจะต้องถ่ายทอดตรงนี้ให้น้องๆเขาได้ช่วยกันทำก็ชื่นชมครับ แล้วก็ขอบคุณที่ได้ให้ประสบการณ์กับผม ทั้งเรื่องการดื่มจิบกาแฟ ทั้งเรื่องของการเห็นพลังของพวกท่านในการที่จะแก้ไขปัญหา และก็ขอบคุณหน่วยราชการทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ว่านะครับหน่วยราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งคตช.ทุกส่วนก็ได้ช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดี
นอกจากนี้นะคะยังมองว่าพลังของคนรุ่นใหม่จะมาช่วยพัฒนาเมืองพัฒนาธุรกิจส่งเสริมเครือข่ายเยาวชน ซึ่งจังหวัดน่านนะคะมีของดีหลายอย่างมีอัตลักษณ์และศักยภาพที่ดี กระทรวงพาณิชย์เองก็มีกลไกที่ช่วยสนับสนุนคนตัวเล็กๆของจังหวัดน่านให้มีความเข้มแข็ง ใช้พลังของคนในพื้นที่เป็นพื้นฐาน รัฐบาลจะสร้างแต้มต่อให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไปค่ะ